บทที่ 23 บุตรสุดกตัญญู คำบอกเล่าของพระครูเอื้อนเพื่อนพระครูเจริญ มีผลทำให้สมภารวัดป่ามะม่วงขำไม่ออก นายแพทย์นางพยาบาลที่มากับลูกชายนายธนาคาร ตลอดจนญาติโยมที่นั่งแออัดอยู่ในกุฏิ ต่างก็รู้สึกรันทดหดหู่ไปตามๆกัน ลูกชายนายธนาคารซึ่งได้พยายามทำตนให้เป็นลูกกตัญญูเหมือนอย่างที่โฆษณายาแก้ไอชวนป่วยปี่แปะกอในทีวี พูดเสียงตำหนิว่า ลูกทรพีแบบนี้ยังมีอยู่อีกหรือครับ ผมนึกว่าหมดยุคหมดสมัยไปนานแล้ว พยาบาลสาวจึงพูดสนับสนุนว่า นั่นสิคะดิฉันนึกว่ามีแต่แม่ทรพี ยุคนี้แม่ทรพีมีมากเหลือเกินนะคะหลวงพ่อ ไม่นึกว่าจะมีลูกทรพีด้วย เป็นยังไงล่ะโยมแม่ทรพีน่ะ พระครูเอื้อนไม่เข้าใจ ก็แม่ที่เอาลูกมาทิ้งนะสิคะท่าน ที่โรงพยาบาลมีออกเยอะประเภทมาไข่ทิ้งไว้ คนสมัยนี้จิตใจต่ำทรามลงไปทุกวัน คนทิ้งลูกเขาไม่เรียกว่าแม่ทรพีหรอกโยม น่าจะเรียกว่าแม่ใจร้ายใจดำ เลือดในอกของตัวแท้ๆยังทิ้งได้ลงคอ แล้วก็ไม่ได้มีแต่สมัยนี้หรอก สมัยก่อนก็มี อาตมายังต้องเลี้ยงไว้เลย สมัยเมื่อ20 ปีก่อนมีแม่ใจร้ายเอาทารกฝาแฝดมาทิ้งไว้ที่หน้าประตูวัด อาตมาเก็บมาให้แม่ชีช่วยเลี้ยงไว้ ตอนนี้อายุ20แล้ว ท่านพระครูหมายถึงพี่น้องคู่แฝดคือนายแดงกับนายขาว ท่านไม่สนใจว่านายแดงจะนั่งอยู่ตรงนั้นหรือไม่ เพราะบัดนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมถึงเรียกลูกที่ทิ้งพ่อแม่ว่าลูกทรพีล่ะคะ ทำไมไม่เรียกว่าลูกใจร้ายใจดำพ่อแม่ของตัวแท้ๆยังเอามาทิ้งได้ พยาบาลสาวตั้งข้อสงสัย ท่านพระครูจึงบอกให้ศัลยแพทย์หนุ่มคนที่ฉลาดปราดเปรื่องกว่าเพื่อนช่วยอธิบายให้นางพยาบาลฟัง หมอหนุ่มจึงถามหล่อนว่า คุณไม่ได้เรียนรามเกียรติ์หรอกหรือ เรื่องนี้อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ยังไงล่ะ ทรพีเป็นชื่อควายมันฆ่าทรพาซึ่งเป็นพ่อของมัน เขาก็เลยเรียกลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ว่าลูกทรพี คุณไม่เคยเรียนหรอกหรือ ไม่เคยค่ะแสดงว่าเขาเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่น่าเปลี่ยนนะ ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว พูดก็พูดเถอะ การศึกษาสมัยนี้ไม่มุ่งสร้างคนดี สร้างแต่คนเก่ง คนเก่งที่ขาดความดีจึงทำลายประเทศชาติได้มากกว่าคนไม่เก่ง ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ล้วนแล้วแต่มาจากคนเก่งทั้งนั้น ผมว่าการจัดการศึกษาของเราล้มเหลวนะครับหลวงพ่อ นายแพทย์ผู้ปราดเปรื่องแสดงความคิดเห็น คุณหมอพูดถูก อาตมาก็คิดอย่างเดียวกับคุณหมอ แม้ถ้าอาตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อาตมาจะจัดระบบการศึกษาใหม่ โดยให้กลับไปใช้หลักสูตรเก่า ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดีมากกว่าเป็นคนเก่ง แต่ถ้าใครทั้งดีทั้งเก่ง ก็ถือว่ามีบุญวาสนามาแต่ชาติปางก่อน หลวงพี่ครับ แล้วผมจะได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากหลวงพี่ไหมครับ พระครูเอื้อนเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าการสนทนาหันเหออกไปจากประเด็นที่ท่านต้องการ ท่านจะให้ผมช่วยเรื่องอะไรล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ก็เรื่องที่เขาเอาแม่มาทิ้งไว้ให้ผม ตามที่เล่ามานี่แหละครับ ผมควรจะทำยังไงดี หรือว่าจะเอามาไว้ที่กุฏิหลวงพี่แทน คงไม่ต้องทำอย่างนั้นละมั้ง อีกอย่างผมกลัวว่าแกจะมาถ่ายเลอะเทอะ คนแก่นี่เลี้ยงยากนะ กินแล้วก็ยังว่าไม่ได้กิน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นโยมรู้ไหม ท่านถามพยาบาลสาว ไม่ทราบค่ะ เป็นเพราะหลงใช่ไหมคะ หรือแก่มากจนหลง หล่อนตอบแบ่งรับแบ่งสู้ ทำไมถึงหลงล่ะ ไม่ทราบค่ะ คราวนี้หล่อนไม่ทราบจริงๆ ไม่ทราบก็ไม่เป็นไร อาตมาจะเฉลยให้ฟัง ญาติโยมตั้งใจฟังนะ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ขอให้ตั้งใจฟังแล้วนำไปปฏิบัติ แก่ตัวมาจะได้ไม่ถูกลูกหลานเอาไปทิ้ง ทุกคนที่อยู่ณที่นั้น รวมทั้งพระครูเอื้อน ต่างให้ความสนใจ ด้วยว่าไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับตน เห็นทั้งพระทั้งโยมพร้อมที่จะฟัง ท่านพระครูจึงเฉลยว่า คนที่หลงตอนแก่หรือตอนยังไม่แก่ก็ตาม เป็นเพราะไม่ได้เจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยฝึกสติ ถ้าเจริญพระกรรมฐานและฝึกสติอยู่เป็นประจำ ก็จะมีสติ ไม่หลงลืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องถ่าย แล้วก็จะไม่พูดคนเดียว หรือยิ้มคนเดียว เหมือนโยมที่ลูกเอามาทิ้งไว้ที่กุฏิท่านพระครูเอื้อน แล้วหลวงพี่จะช่วยผมได้ไหมครับ ช่วยให้ลูกเขามารับกลับไป พระครูเอื้อนถามอีก ท่านพระครูเห็นว่าจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้ามาช่วย จึงกำหนดเห็นหนอ และได้รู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด เรื่องของเรื่องก็คือ มันเกี่ยวข้องกับวัฏจักรชีวิต หญิงชราผู้นี้เคยเป็นมารดาของภิกษุรูปนี้มาแต่ชาติปางก่อน ได้เคยพามารดามาทิ้งไว้กับบุรุษคนที่เป็นลูกของนางในชาตินี้ มาชาตินี้บุรุษนั้นจึงพามารดามาทิ้งไว้กับท่านบ้าง เป็นกงเกวียนกรรมเกวียนที่เวียนวน ตราบเท่าที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร ผมช่วยแก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นกรรมของท่านเอง ท่านทำกรรมมาอย่างนี้ก็ต้องรับผลอย่างนี้ ท่านอยากรู้ไหมว่าทำกรรมอะไรไว้ อยากครับ แต่ไม่อยากให้หลวงพี่พูดต่อหน้าญาติโยม ผมอาย เท่าที่ฟังดูมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่เลย ใช่ไหมครับ แต่ถึงท่านจะอยากรู้ ผมก็จะไม่บอกท่าน หลวงพี่ไม่บอกแล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ท่านก็ต้องรู้ด้วยตัวของท่านเองสิ ผมจะบอกวิธีให้ ถ้าเช่นนั้นก็กรุณาบอกผมด้วยเถอะครับว่าจะทำอย่างไร ท่านพระครูจึงบอกเพื่อนภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าว่า ท่านจะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน หรือที่ผมชอบเรียกว่าเข้ากรรมฐาน ท่านต้องเข้ากรรมฐาน7 วัน แล้วจะรู้ได้ ได้ยินดังนั้น ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าก็รีบออกตัวว่า ผมเข้าไม่ได้หรอกครับ ไม่มีเวลา เดี๋ยวโยมเขาก็มานิมนต์ไปงานโน้นงานนี้ ท่านพระครูรีบดักคอว่า ท่านห่วงลาภสักการะใช่ไหม กลัวว่าเข้ากรรมฐานแล้วจะขาดรายได้ใช่ไหม ขอโทษนะที่ผมพูดตรงๆ แต่ผมต้องการจะช่วยท่าน ปัญหาของท่านขณะนี้จะแก้ได้ด้วยกรรมฐานเท่านั้น อย่างอื่นแก้ไม่ได้ เชื่อผมเถอะ ถ้าท่านไม่แก้ปัญหาเสียเดี๋ยวนี้ ต่อไปท่านจะลำบาก โยมคนนั้นแกจะกินจะถ่ายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอยู่ในกุฏิของท่าน ท่านลองนึกภาพก็แล้วกันว่าจะโอละเวงแค่ไหน ผมไม่อยากนึกครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าท่านไม่ทำตามที่ผมแนะนำ แต่ถ้าผมทำ ผมจะสามารถแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ แก้ได้แน่นอน เพราะกรรมฐานสามารถใช้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าปฏิบัติถึงขั้น ภายใน7 วันท่านจะต้องปฏิบัติให้ถึงขั้นนะ ถึงขั้นไหนครับ คงไม่ใช่ถึงขั้นพระอรหันต์นะครับ เพราะผมรู้ตัวเองดีว่าชาตินี้ยังไงยังไงก็ไม่ถึง อย่าว่าแต่พระอรหันต์เลย แค่พระโสดาบันผมก็คิดว่าตัวเองไปไม่ถึง ไม่ต้องถึงขั้นอรหันต์หรือโสดาบันหรอกท่าน เอาแค่โสดีก็พอ เป็นยังไงครับโสดี ผู้อ่อนวัยกว่าไม่เข้าใจ โสดีก็คือแค่ให้เป็นคนดีมีปัญญา แก้ปัญหาชีวิตได้ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นโสดีแล้ว ต้องผ่านโสดีก่อนถึงจะเป็นโสดาได้ ผมตั้งเกณฑ์ไว้สำหรับใช้วัดคนที่จะเป็นโสดี คือจะต้องทำกรรมฐานให้ได้3ข้อ ได้แก่ระลึกชาติได้ เห็นกฎแห่งกรรม และเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าท่านปฏิบัติอย่างตั้งใจ รับรองว่าท่านผ่านเกณฑ์3ข้อนี้ ก็อยู่ที่ท่านแล้วกัน ว่าจะทำตามที่ผมแนะนำได้หรือไม่ ผมคิดว่าได้ครับ งั้นผมขอเข้ากรรมฐานที่วัดท่าน7วัน เอ แล้วโยมคนนั้นแกจะอยู่ยังไงครับ ถ้าผมไม่อยู่แกคงลำบากแน่ พวกเด็กวัดก็เอาเรื่องเอาราวไม่ได้ ขืนปล่อยไว้กับเด็กวัด แกคงจะอดตายเสียก่อน นี่ผมจะทำยังไงดี ไม่ยากหรอกท่าน พามาที่นี่แล้วผมจะฝากสำนักชีให้ ถ้าอย่างนั้นผมก็พามาฝากที่สำนักชีโดยไม่ต้องเข้ากรรมฐานได้ไหมครับ ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีกิจนิมนต์แยะ ผู้อ่อนวัยกว่าถือโอกาสต่อรอง ท่านอย่าพูดเอาแต่ได้อย่างนั้น ประเดี๋ยวญาติโยมเขาจะตำหนิติฉินเอาได้ จริงไหมคุณหมอ ท่านถามคุณหมอคนเก่ง จริงครับ ผมว่าท่านน่าจะเชื่อที่หลวงพ่อท่านแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องกรรมฐานก็เป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้ว ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านต้องพูดบ่ายเบี่ยง ถึงผมจะยังไม่เคยเข้ากรรมฐาน แต่ผมก็มั่นใจว่ากรรมฐานจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้ ต้องขออภัยนะครับที่พูดตรงๆ แหม หมอไม่เข้าข้างอาตมาเลย แบบนี้อาตมาเห็นจะต้องทำตามคำแนะนำของหลวงพี่ท่านแล้วละ เฮ้อ สมัยนี้ควรเป็นอะไรกันไปแล้ว ประเดี๋ยวแม่ทิ้งลูก ประเดี๋ยวลูกทิ้งแม่ ผิดกับสมัยพุทธกาล นอกจากเขาจะไม่ทิ้งลูกแล้ว ยังแย่งกันเลี้ยงเสียอีก อย่างเช่นท่านพากุละ เศรษฐีแย่งกันเลี้ยง จนต้องไปให้พระราชาตัดสิน ว่าใครมีสิทธิ์เลี้ยงท่าน เรื่องราวเป็นอย่างไรคะ หนูอยากทราบ ท่านกรุณาเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะ พยาบาลสาวเอ่ยขึ้น ได้ แต่ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของกุฏิก่อน อาตมามากวนท่านนานแล้ว ไม่รู้ท่านจะอนุญาตให้อยู่ต่อจนเล่าจบหรือเปล่า นิมนต์เลย ไม่ต้องเกรงใจอาตมา เพราะถ้าท่านเกรงใจ ท่านก็คงไม่นั่งนานถึงป่านนี้หรอก จริงไหม หลวงพี่เล่นหยอกแรงๆแบบนี้ ผมก็ชักอายโยมเขาเหมือนกัน เห็นจะต้องลากลับเสียที ท่านขยับกายเหมือนจะลุก หากท่านพระครูท้วงว่า อย่าเพิ่งกลับสิ ญาติโยมก็รอฟังเรื่องของท่านพากุละ เล่าให้เขาฟังหน่อย ไหนใครไม่อยากฟังให้ยกมือขึ้น ไม่มีผู้ใดยกมือแม้แต่คนเดียว สมภารวัดป่ามะม่วงจึงสรุปว่า เห็นไหมไม่มีใครยกมือเลย แสดงว่าเขาอยากฟังท่านเล่า นิมนต์เล่าได้ พระครูเอื้อนจึงเล่าว่า สมัยพุทธกาลเศรษฐีเมืองโกสัมพีมีบุตรชายยังเป็นเด็กทารก วันหนึ่งพี่เลี้ยงก็พามาอาบน้ำที่แม่น้ำยมุนา ขณะกำลังอาบน้ำให้ก็ทำเด็กลื่นหลุดมือหายไปในน้ำ ปลาใหญ่ฮุบเด็กไว้และกลืนลงไปในท้อง ต่อมาปลาตัวนี้ถูกจับได้ในแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสี และถูกนำไปขายให้ภรรยาเศรษฐีเมืองพาราณสี ภรรยาเศรษฐีผ่าท้องปลา เห็นเด็กทารกอยู่ในนั้นและยังไม่ตาย จึงนำไปเลี้ยงไว้เป็นบุตร ต่อมาเรื่องก็เล่าลือกันไปไกลถึงเมืองโกสัมพี เศรษฐีกับภรรยาจึงพากันมายังเมืองพาราณสีเพื่อขอบุตรคืน เศรษฐีเมืองพาราณสีไม่ยอมคืนให้ จึงเกิดฟ้องร้องกันขึ้น พระราชาทรงตัดสินให้เด็กนั้นเป็นลูกของสองตระกูล ให้อยู่ตระกูลละ6 เดือนสลับกันไป เด็กนั้นจึงได้ชื่อว่าพากุละ แปลว่าคนสองตระกูล หรือผู้ที่สองตระกูลเลี้ยง ต่างพากันเลี้ยงดูประคบประหงมท่านเป็นอย่างดี ไม่เห็นจะเอาท่านไปทิ้งเหมือนคนสมัยนี้เลย จริงไหมโยม ก็ท่านเป็นคนมีบุญใครๆก็อยากเลี้ยง สตรีสูงอายุผู้หนึ่งพูดขึ้น อุตส่าห์นั่งฟังมานานเพิ่งจะได้โอกาสพูด ถ้าท่านไม่มีบุญก็คงตายตั้งแต่อยู่ในท้องปลาตัวนั้นแล้ว บุรุษสูงอายุถือโอกาสพูดบ้าง เพราะฟังพระและคนหนุ่มคนสาวพูดมานานแล้ว ท่านพระครูจึงถามศัลยแพทย์คนเก่งว่า ทำไมท่านถึงไม่ตาย คุณหมอรู้ไหม เพราะท่านเป็นคนมีบุญอย่างที่คุณลุงว่า แต่บุญในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับหลวงพ่อ เพราะไม่ได้หมายถึงบุญธรรมดาอย่างที่เข้าใจกันทั่วไป แต่หมายถึงบุญบารมีที่ท่านสั่งสมอบรมมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ และมาเต็มบริบูรณ์ในชาตินี้ คือท่านจะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ เท่ากับชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ท่านจะไม่ตายก่อนที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระครูเอื้อนจึงถือโอกาสเสริมว่า อาตมาจึงตั้งเป็นสูตรว่า คนมีบุญถูกไฟไม่ไหม้น้ำไหลไม่จมลมพัดไม่ปลิวยามหิวไม่อด เหมือนท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงที่รถคว่ำคอหักไม่ยักมวยมอน ท่านถือโอกาสล้อเลียนทั้งเจ้าของกุฏิ ท่านไม่ต้องมายกยอปอปั้นผมถึงปานนั้นยังไงยังไงผมก็ไม่นิมนต์ฉันมื้อเย็นที่วัดนี้ ท่านพระครูสัพยอกบ้าง เรื่องท่านพากุละน่าจะยังไม่จบนะครับ นิมนต์ท่านเล่าต่อ สัญญาแพทย์อีกคนพูดขึ้นเพราะอยากฟังต่อ ตกลงอาตมาจะเล่าต่อ พระครูเอื้อนรับคำแล้วจึงเล่าต่อ ท่านพากุละก็ครองฆราวาสวิสัยอยู่จนอายุ80 ปีด้วยความเจริญรุ่งเรืองเพราะเป็นบุตรเศรษฐีถึงสองตระกูล ต่อมาได้ฟังพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา มีความเลื่อมใส จึงละฆราวาสวิสัยออกบวชเป็นบรรพชิต ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่7 วันจึงบรรลุพระอรหันต์ และได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะในทางเป็นผู้มีอาพาธน้อย คือสุขภาพดี ท่านครองเพศบรรพชิตอยู่อีก80 ปีจึงปรินิพพาน รวมอายุท่านได้160 ปี เป็นผู้ที่อายุยืนที่สุดในโลก เพราะอาตมายังไม่เคยได้ยินว่ามีใครอายุยืนยาวกว่าท่าน ทำไมท่านถึงอายุยืนคุณหมอรู้ไหม ท่านพระครูถามหมอหนุ่มผู้ปราดเปรื่อง เพราะท่านรู้ว่านอกจากบุคคลผู้นี้แล้ว ไม่มีผู้ใดในกุฏิที่จะตอบคำถามของท่านได้ พอทราบครับ คือผมได้ศึกษาประวัติของท่านมาอย่างดี คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาตินะครับหลวงพ่อ แล้วการที่ท่านบำเพ็ญบารมีจนมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มิได้หมายความว่าท่านใช้ความเพียรพยายามเฉพาะในชาตินี้เท่านั้น ความจริงท่านบำเพ็ญมานานนับเป็นกัปกัป หรือนับเป็นพุทธันดร เช่นในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสี ท่านพากุละเกิดเป็นพราหมณ์และต่อมาบวชเป็นฤาษี ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า จึงถวายตัวเป็นสาวกของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงประชวรพระอุทร ก็ได้เยียวยารักษาพระองค์ จากชาตินั้นก็ตายไปเกิดในพรหมโลก ครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านพากุละก็มาเกิดเป็นผู้ครองเรือนอยู่เมืองหังสวัตตี ได้ยินพระรูปหนึ่งประกาศว่า ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีที่สุด ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ท่านได้รับพรเช่นพระรูปนั้นในชีวิตหน้า ครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ท่านพากุละได้เกิดในเมืองพันตุมาดี และถือเพศเป็นฤาษี เมื่อได้พบกับพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระองค์ทรงประกาศแต่งตั้งให้ท่านเป็นหมอยา ทำการรักษาพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งอาพาธด้วยโรคติณปุพกะ เป็นยังไงครับโรคนี้ บุรุษสูงอายุถามขึ้น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าติณปุพกะโรค ติณแปลว่าหญ้า ปุพกะแปลว่าดอกไม้ สงสัยโรคแพ้ดอกหญ้า ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าโรคภูมิแพ้ ผมอธิบายอย่างนี้ถูกไหมครับหลวงพ่อ เขาถามท่านพระครู คงไม่ผิดกระมัง อาตมาก็ไม่ใช่หมอเสียด้วยสิ ท่านออกตัว แล้วยังไงอีกคะ พยาบาลสาวถาม หมอหนุ่มจึงเล่าต่อ ต่อมาในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านพากุละก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์วิหารเก่าหลังหนึ่ง และทำเป็นสถานพยาบาลภิกษุอาพาธ ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาสุขภาพให้ผู้อื่นมาหลายกับ อานิสงส์นั้นจึงทำให้ท่านมีสุขภาพดีและอายุยืน เมื่อท่านอายุ160 ปี เพื่อนของท่านคนหนึ่งชื่ออเจลกัสสปะ ได้มาเยี่ยมท่านที่เวฬุวนาราม เมืองราชคฤห์ ท่านพากุละก็ได้เล่าประสบการณ์การเป็นภิกษุในช่วง 80 ปีของท่าน ให้อเจลกัสสปะฟัง อเจลกัสสปะเกิดความเลื่อมใส จึงขอบวชกับท่าน หลังจากที่ท่านบวชได้ไม่นาน พระอเจลกัสสปะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านพากุระก็ปรินิพพาน เก่งมากคุณหมอเก่งมาก อาตมาขอชื่นชม เสียดายที่อาตมาเป็นพระ เลยตบมือให้คุณหมอไม่ได้ ท่านเจ้าของกุฏิแสดงความชื่นชมศัลยแพทย์หนุ่ม อาตมาก็ขอชื่นชมด้วยอีกคน โยมเก่งมาก เก่งกว่าอาตมาเสียอีก พระครูเอื้อนชมบ้าง จากนั้นจึงกล่าวคำอำลา หลวงพี่ผมเห็นจะต้องกราบลา พรุ่งนี้จะมาเข้ากรรมฐาน และจะพาโยมคนนั้นมาฝากไว้ที่สำนักชีชั่วคราว หรือเกิดหลวงพี่เมตตาจะให้อยู่ถาวรก็ไม่ว่า เอาละเรื่องนั้นค่อยว่ากัน แล้วท่านมายังไงล่ะ ผมมารถประจำทางครับ แล้วพรุ่งนี้จะมายังไง จะพาโยมเข้ามารถประจำทางหรือ คงไม่ไหวหรอกครับ แกคงเดินไม่ไหว เพราะต้องเดินมาขึ้นรถที่หน้าตลาด สงสัยว่าจะต้องเหมารถมา ไม่ต้องเหมา พรุ่งนี้ผมจะให้เจ้าสมชายขับรถไปรับ เขาไปถูกหรือครับ คงไม่ถูกแต่ผมจะให้เจ้าแดงไปด้วยเจ้าคนนี้เขารู้ทาง ท่านอย่ากังวล เอาไว้เป็นธุระของผมเอง พรุ่งนี้หลังเพลผมจะส่งรถไปรับ ขอบพระคุณหลวงพี่มากครับ ผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยที่อุตส่าห์ดั้นด้นมาขอความช่วยเหลือ หลวงพี่เมตตาผมมาก ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าพูดเสียงเครือเพราะความปิติ ท่านกราบสมภารวัดป่ามะม่วง3 ครั้ง แล้วจึงลุกออกไป คุณหมอรู้ไหมว่าทำไมโยมคนนั้นถึงได้เอาแม่มาทิ้งไว้กับท่านพระครูรูปนี้ ท่านถามหมอผ่าตัดผู้เก่งกาจปราดเปรื่อง ผมคิดว่าเป็นเรื่องของวัฏจักรชีวิตครับหลวงพ่อ คือคนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดกันหลายกัปหลายกัลป์ อาจเป็นไปได้ว่าชาติก่อนๆท่านพระครูอาจเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น แล้วท่านก็เอาแม่ไปทิ้งให้ผู้ชายคนนั้นเลี้ยง มาชาตินี้ผู้ชายคนนั้นมาเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น เลยเอาแม่มาทิ้งให้ท่านเลี้ยงเป็นการใช้เวรใช้กรรมกัน มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อ แม่คุณหมอคิดแบบเดียวกับอาตมาเลย แต่อาตมาคิดว่าเมื่อท่านมาเข้ากรรมฐานท่านก็จะพบทางออกที่ดี คือน้องสาวของผู้ชายคนนั้นจะมาตามหาแม่ที่วัดนี้ แล้วเขาก็จะเอาแม่กลับไปเลี้ยงดู ผู้ชายคนนั้นเขาเอาแม่มาทิ้งโดยไม่ให้น้องสาวรู้ เมื่อเอาแม่ไปเลี้ยงคนเป็นน้องสาวก็จะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงาน ส่วนพี่ชายก็จะเสื่อมลงเสื่อมลง เพราะทำไม่ดีไว้กับพ่อแม่มากเหลือเกิน